สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์วิสามัญบันเทิงนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสันสตอแมนวันนี้ก็ตรงกับวันที่15มิถุนายน ปีพุทธศักราช2566นะครับเป็นวันพฤหัสบดี หัวข้อที่ให้ไว้เนี่ยคือใคร่ครวญด้วยใจเป็นธรรม เนื้อหาใจความ เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ สันสตอแมนบอกว่าคนเสื้อแดงกับคน ITV เนี่ย เขาจะมีอะไรที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือถูกกระทำอย่างอยุติธรรม สำนึกการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมจึงฝังอยู่ในใจเราเสมอ ประโยคนี้สันสตอแมนบอกว่าผมไม่ได้พูดนะครับแต่เนี่ย คุณจอมเพชรประดับซึ่งเคยเป็นบรรณาธิการข่าวสังคมของ ITV ปัจจุบันนี้ก็เป็นผู้ลี้ภัยหนีคดีความมั่นคงอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา จอมเนี่ยโพสต์ท่ามกลางกระแส ITV เป็นสื่อหรือไม่เป็นสื่อ ส่วนเรื่องคนเสื้อแดงถูกกระทำอย่างอยุติธรรมเนี่ยไม่ขอพูดกันแล้วกันนะครับ แค่อยากจะบอกแต่เพียงว่าสองคนยนตามช่องคนหนึ่งมองเห็นโคลนตมอีกคนตาแหลมคมเห็นดวงดาวอยู่พราวพลาย ส่วน ITV เนี่ยนะครับเอาคร่าวๆจากวิกิพีเดียบันทึกกันแล้วกัน ในปีพ.ศ. 2538 สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือว่าสปน.เนี่ยได้เปิดประมูลสัมปทานการดำเนินงานสถานีโทรทัศน์เสรีขึ้นมา โดยมีกลุ่มบริษัทที่ชื่อว่าสยามทีวีแอนด์คอมมิวนิเคชั่นจำกัดเป็นผู้ชนะการประมูลแล้วก็ได้รับการอนุมัติให้ดำเนินงานโครงการสถานีโทรทัศน์เสรีช่องใหม่ ในระบบการออกอากาศแบบ UHF ออกอากาศทางช่อง 26 จากนั้นเนี่ยนะครับกลุ่มบริษัทสยามทีวีแอนด์คอมมิวนิเคชั่นจำกัดก็ได้ก่อตั้งบริษัทสยามอินโฟเทนเมนต์จำกัดเพื่อ เป็นนิติบุคคลเข้าดำเนินการในสถานีมีการลงนามในสัญญาสัมปทานเมื่อวันที่ 3 เดือนกรกฎาคม 2538 ต่อมาครับวันที่ 20 ตุลาคม 2541 นะครับ บริษัทจำกัดสยามอินโฟเทนเมนต์เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์พร้อมกับเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท ITV จำกัดมหาชน ต่อมาในราวปี พุทธศักราช 2542 นะครับหน่วยงานภาครัฐแห่งหนึ่ง ได้เปลี่ยนแปลงช่องสัญญาณกับ ITV จากช่อง 26 มาเป็นช่อง 29 และมีสถานีเครือข่ายทั้งสิ้น 52 สถานีทั่วประเทศ ในปี 2543 ครับบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเข้าซื้อหุ้นของบมจ. ITV จากธนาคารไทยพาณิชย์ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ส่งผลให้พนักงานฝ่ายข่าวของสถานีบางส่วนต้องลาออกไป วันที่ 9 พฤษภาคม 2549 ศาลปกครองกลางมีคำพิพากษาเพิกถอนคำสั่งของอนุญาโตตุลาการที่ชี้ขาดให้สปน.หรือว่าสำนักปลัดเนี่ยนะครับลดค่าสัมปทานให้กับสถานีเป็นจำนวนเงิน230ล้านบาท ตลอดจนยอมให้มีการปรับสัดส่วนรายการบันเทิงเพิ่มในผังรายการเป็น50%เท่ากับรายการข่าวและสาระรวมถึงการจ่ายค่าชดเชยโดยสำนักงานปลัดด้วย วันที่ 13 ธันวาคม 2549 ศาลปกครองสูงสุดก็พิพากษายืนตามศาลปกครองกลางนะครับส่งผลให้บมจ. ITV เนี่ยต้องจ่ายค่าสัมปทานสำหรับเป็นค่าเช่าเวลาออกอากาศเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 1,000 ล้านบาทต่อปีหรือปีละ 1,000 ล้านบาทตามเดิม นอกจากนี้ครับ ITV ยังต้องเสียค่าปรับจากการผิดสัญญาสัมปทานจากการเปลี่ยนแปลงผังรายการซึ่งไม่เป็นไปตามสัญญาสัมปทานคิดเป็น10%ของค่าสัมปทานในแต่ละปีแต่ละปีรวมเวลา2ปีอีกด้วย จากนั้นเนี่ยนะครับสถานีต้องเปลี่ยนแปลงรูปแบบการออกอากาศโดยทันที ประกอบกับที่มีผู้ผลิตรายการบางส่วนเนี่ยเริ่มถอนรายการออกจากสถานีเป็นผลให้ความนิยมของสถานีลดลงอย่างต่อเนื่อง วันที่ 14 ธันวาคม 2549 นายจุลยุทธ หิรัญยวสิทธิ์ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีประกาศให้บมจ. ITV เนี่ยต้องชำระค่าสัมปทานที่ค้างอยู่ เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 2,210 ล้านบาทพร้อมอัตราดอกเบี้ย15%รวมแล้วเป็นเงินทั้งหมด 464 ล้าน5แสนบาท และก็ให้ชำระค่าปรับกรณีที่ทำผิดสัญญาเรื่องการปรับผังรายการอีกเป็นจำนวนกว่า 97,760 ล้านบาทด้วยกัน อย่างไรก็ตามเนี่ย ITV จ่ายค่าสัมปทานให้ไม่ได้ แล้วก็จ่ายค่าเสียหายกับสปน.ก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน ในที่สุดครับวันที่ 7 มีนาคม 2550 คณะรัฐมนตรีจึงมีมติให้ยกเลิกสัญญาสัมปทานและสั่งให้ยุติการออกอากาศสถานีโทรทัศน์ ITV รวมแล้วเนี่ยนะครับ ITV มีระยะเวลาในการออกอากาศทั้งสิ้น 10 ปี 8 เดือน 6 วันกับอีก 5 ชั่วโมงด้วยกัน ต่อมาครับวันที่ 14 มกราคม 2559 ITV ก็เอาข้อเสนอที่เกิดกับสปน.หรือว่าสำนักปลัดเนี่ย ให้อนุญาโตตุลาการได้ตัดสินชี้ขาดนะครับว่าสำนักปลัดบอกเลิกสัญญาสัมปทานโดยมิชอบด้วยกฎหมาย จะต้องชำระค่าเสียหายให้กับ ITV และ ITV ก็ต้องชำระค่าตอบแทนส่วนต่างด้วยเช่นกัน คำชี้ขาดเนี่ยสรุปว่า ทั้งสองฝ่ายไม่มีหนี้ที่จะต้องชำระต่อกัน สำนักปลัดยื่นคำร้องขอเพิกถอนคำชี้ขาดต่อศาลปกครองกลางและวันที่ 17 ธันวาคม 2563 นะครับ ศาลปกครองกลางพิพากษายกคำร้องของสำนักปลัดด้วยเหตุผลที่ว่าคดีไม่มีเหตุตามกฎหมายที่ศาลจะเพิกถอนคำชี้ขาดได้ นี่แหละครับคน ITV เนี่ยถูกกระทำอย่างอยุติธรรมหรือไม่ สาธุชนทั้งหลาย ขอจงใคร่ครวญด้วยใจที่เป็นธรรมนะ